สักฟอนต์เท่ๆให้น้องแหน่ไอ้นัท สวัสดีครับช่างนัทสักลายสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร อันนี้ก็เป็นแบบที่ปริ้นออกจากเครื่องโอเซอร์เลยครับผมบ่ต้องไปแกะมือนะครับ เพราะว่าพวกฟอนต์พวกหยังที่สักอยู่แขนเท่ๆแบบเนี่ยบ่ต้องแกะมือแล้วครับปริ้นแบบงามๆคมๆเลยครับอันนี้ เข็มที่ใช้มื้อนี้สิเป็นเข็มเบอร์ห้าครับเป็นเข็มเดินเส้น ที่แรกก็วอร์มเข็มไว้ทั้งเข็มลงสีเดินเส้นนั่นแหละครับบัดนี้เอ๊ะ คิดไปคิดมาเอ้ยแบ่งปันเทคนิคให้ เอฟ ซี เบิ่งนำครับเพราะว่าบางคนก็กำลังหัดสักหยังเนี่ย ก็เลย ตั้งใจครับผมอันที่แกะมาก็ช่างมัน แกะแล้วก็ได้ถิ้มไปครับเพราะว่าบ่เป็นหยังแต่ก็ ตั้งใจที่ เอาเข็มเดินเส้นเฮ็ดงานให้ ลูกค้าเบิ่งแล้วก็ให้ คนที่กำลังหัดสักเบิ่งนำครับว่ามันจะออกมาเป็นแบบใด อันนี้เป็นเข็มเดินเส้นเฮ็ดงานเบิดเลยเด้ครับเนี่ย สีที่ใช้มื้อนี้สิเป็นสีไดนามิกขวดแปดออนซ์ครับผม เป็นดำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม อันนี้ก็แบบแห้งเรียบร้อยแล้วเด้ครับถิ้มไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนี่แหละก็เอาน้ำเกลือซับๆออกอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ก็เอะใจได้ว่าเอ้าแบ่งปันความรู้ให้หมู่ก่อนนะครับเพราะว่าผู้บางคนกำลัง หัดสักก็เลยเกิดคำถามว่า งานแบบฟอนต์แบบนี้สิใช้สิเฮ็ดเฮ็ดงานแบบใดครับงานจะออกมาคมเนาะ ก็ นี่แหละครับเข็มเดินเส้นเบอร์ห้าครับผมเป็นเข็มอีลิทเด้อครับอันนี้เป็นเครื่อง Thunder Road ครับผม เข็มเบอร์ห้าแล้วก็ไฟอยู่ หกจุดหก ครับผมเนี่ยสังเกตแล้วครับจะเป็นเข็มเดินเส้น เบอร์ห้าล้วนๆเลยครับตัวแรกก็ที่แรกเฮ็ดเข็มลงสีไปนำนะ แต่ว่าตัวที่สองที่สามจนจนจนจบนะครับ เป็นเข็มเดินเส้นเบอร์ห้าเบิดเลยครับผมเทคนิคก็บ่มีหยังหลายครับผมตึงหนังให้มันได้ครับ เพราะว่า จุดทุกจุดในร่างกายนะครับถ้าตึงหนังบ่ได้นี่ สีมันจะลงไปอยู่ใต้หนังยากครับผม เพราะว่าเราการสักลายนี่คือ ต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจขั้นตอนของสีมันจะลงไปอยู่ใต้ผิวหนังเนาะครับบ่แม่นว่า เราวาดละวาดภาพลงกำแพงวัดเดะครับ ก็คือเราต้องเอาสีนำส่งลงไปไว้ใต้หนังผิวหนังครับผม จะร้อนจะใจร้อนก็บ่ได้จะช้าก็บ่ได้ครับ ถ้าใจร้อนนี่สีก็สิบ่ติดครับผม ถ้าใจเย็นเกินไปสีมันก็สิกร่องครับผมต้องเข้าใจเครื่องเข้าใจสีเนาะ เพราะว่าที่ก็คือจั่งเราไปเสียหญ้าไปเกี่ยวข้าวนี่ล่ะครับ ถ้าบักจกอันใดบ่คม ก็เสียหญ้าแบบบ่ดี ถ้า เกี่ยวข้าวคือกันถ้าเกี่ยวใดบ่ดีบ่เข้ามือก็สิเกี่ยวยากครับผมก็สิดึงยากอิหยังประมาณนั้นล่ะ เครื่องสักก็คือกันครับมันต้องเข้ามือเหมาะกับมือช่างคือเราก็ต้องเข้าใจมันน่ะครับว่า มันใช้งานแบบใดอิหยังประมาณนี้นะครับผมเครื่องใดเหมาะสำหรับเดินเส้นแหน่เครื่องใดเหมาะสำหรับลงสีแหน่นะครับ คือจั่งเครื่อง Thunder Road นี่ผมบอกเลยว่าเหมาะสำหรับใช้เข็มเดินเส้นครับผม เพราะว่ามันแบบมันมีความดุดันน่ะนะครับ ส่วนเครื่อง ดับเบิลยู เจ เอ็กซ์ ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ ดับเบิลยู เจ เอ็กซ์ นะครับ มันจะเป็นนุ่มๆ smooth ครับผม ผมก็มักเอาไปลงสีลงเงาอย่างเดียว ถ้าได้เดินเส้นหรือว่า แบบเฮ็ดเอาเข็มเดินเส้นเฮ็ดงานแบบนี้ผมก็สิเอาเครื่อง Thunder Road นี่แหละครับ บ่ซั้นก็เครื่อง เค ห้า ครับผม เครื่อง เค ห้า น่ะของช่างแบมครับผม
เพราะว่าตอนนี้ช่างแบมก็เป็นลูกสาวช่างนัทนี่แหละครับ เมื่อกี้เพิ่นก็ท้องครับผม เพิ่นก็ตอนนี้ก็คลอดเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมสำหรับสักลายครับผม ผู้ใดเป็นลูกค้าเก่าช่างแบมทักแชทมาเลยเด้อครับ เพราะว่าช่างแบมก็ทำงานแหละครับ วันอาทิตย์นี่เป็นเป็นการเริ่มงานครับผมครับบ่ต้องห่วงครับสายเลือดนี่เข้มข้นครับ คือแต่ก่อนตอนมหนึ่งมสองผมก็วาดรูปได้ติดฝาฝาผนังห้องศิลปะอยู่ครับผมอาจารย์เพิ่นขอไปติด ลูกสาวก็คือกันครับ ลูกสาวก็ช่างแบมนี่แหละได้ไปเป็นตัวแทนประกวดของโรงเรียนส่องดาววิทยาคมอยู่ครับ ระดับม.ปลายครับผมกับโอ้เลือดเข้มข้นดีขนาดครับ ผมบ่คิดว่าจิตมาแบบได้แนวพอคักนะครับก็ดีใจครับยิ้มมุมๆอยู่ก็ที่สำคัญที่ฝากบ่ได้แล้วกับแฟนเพจแฟนตัวยงทุกคนทุกท่านเด้อครับผม ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจช่างนัทอยู่ตลอดเวลาเลยครับผม ขอบคุณมากๆครับบ่ว่าจะเป็นแฟนตัวยงผู้เก่าผู้ใหม่แล้วก็แฟนเพจคนเก่าคนใหม่ก็ขอบคุณหลายๆครับผมก็น้องส้มนี่เป็นลูกค้าเก่าตั้งแต่อยู่ร้านเก่าพู้นล่ะครับก็อยากสักกับผมอย่างเดียวได้บอกว่าอยู่ร้านมีช่างหลายคนอยู่ก็บ่เอาครับผมจะสักกับพี่นัทอย่างเดียวคนเดียวว่าซั่นว่าโอ้ยยอมใจอีหลีครับผม แล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์ม่อนอิงดูแลหลังสักไปนำครับหลอดหนึ่งมื้อนี้เพราะว่ามันออกแบบมาเพื่อรอยสักโดยเฉพาะครับผมไอ้สักไปละท่านี่มือที่สามมือที่สี่นี่ลอกครับผมเริ่มลอกแล้วต่อไปลอกบางๆครับผมถ้าบ่แกะบ่เก่าเพิ่นสักไปแล้วก็เอาสบู่เหลวเด็กทุกยี่ห้อเด้อครับผม สามารถฟอกได้เลยครับผมบ่มีอักเสบครับ เพราะว่าบ่มีสารระคายเคืองครับสบู่เด็กจะเซ็ดหล่วยแบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับผม ไปเบิ่งหมอลำเดินตลาดของถมหมอลำมูหมอลำซิ่งเท่ครับสไตล์นี้ เดี๋ยวมื้อเจอกันอีกครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ